สวัสดีค่ะ นายทหารนักเรียนทุกท่าน อี พี นี้ก็เป็น อี พี สุดท้ายแล้วสำหรับเรื่องของการบรรยายสรุปทางทหารนะคะ อี พี นี้อาจารย์ก็จะสรุปประเด็นสาระสำคัญ ซึ่งพลาดไม่ได้เลยนะคะ ให้มาฟังนะในคลิปนี้แล้วนายทหารนักเรียนทุกท่านทำข้อสอบได้แน่นอนโดยไม่ต้องกังวลนะคะ สิ่งสำคัญในเรื่องของการบรรยายสรุปทางทหารที่นายทหารนักเรียนต้องทราบนะคะ ก็ควรจะทราบในเรื่องใดบ้าง เรื่องแรกเลยนะคะ เราเรียนเรื่องนี้มันอยู่ในส่วนของวิชาฝ่ายอำนวยการใช่ไหมคะ เราต้องรู้หัวใจสำคัญของงานในหน้าที่ มันจะมีงานในหน้าที่หลักของฝ่ายอำนวยการนะ แล้วก็มีในส่วนงานในหน้าที่ร่วมของฝ่ายอำนวยการ มีอะไรบ้างคะ พอจำได้ไหมคะ ที่เป็นรูปดาวห้าแฉกใช่ไหม ก็มีการ อ่า เริ่มจากการหาการให้ข้อมูลข่าวสารต่างๆ ใช่ไหมคะ ไล่ลงมา แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดอะ คือเรื่องอะไร อืม พอจำได้กันไหมคะ ก็คือเรื่องของการประสานงานใช่ไหม อ่า อันนี้ก็เป็นข้อหนึ่งนะคะ เป็นประเด็นที่น่าจะจำกันได้นะ เดี๋ยวอาจารย์จะเน้นๆให้ แล้วก็ในการคิดอย่างเสนาธิการที่อาจารย์เคยสอนไปแล้ว จะมีในส่วนของผู้บังคับบัญชา แล้วก็มีของฝ่ายอำนวยการใช่ไหมคะ ผู้บังคับบัญชาเนี่ย การให้นโยบายให้แนวความคิดเนี่ย เอ่อ มีคำถามในเรื่องของอะไรนะ what to do ใช่ไหม ผู้บังคับบัญชาเขาจะให้โจทย์กำหนดว่าจะต้องทำอะไรใช่ไหมคะ ในส่วนของฝ่ายอำนวยการล่ะ ฝ่ายอำนวยการก็คือจะต้องเอามาตีความ เอามาคิด เอามาวิเคราะห์นะคะ how to do จะต้องทำอย่างไรนั่นเองนะ แล้วก็จะมีในส่วนของ อ่า ใครเป็นผู้กำหนดนโยบาย ใครเป็นผู้กำหนดวิธีการปฏิบัติ และใครเป็นผู้ปฏิบัติ อันนี้ในฐานะนักเรียนก็น่าจะทำความเข้าใจ คนกำหนดนโยบายมาจากไหน มาจากผู้บังคับบัญชาใช่ไหม ฝ่ายอำนวยการก็มีหน้าที่อะไรคะ ก็มีหน้าที่ทำอย่างไรล่ะ ก็คือเป็นผู้กำหนดวิธีการกระบวนการปฏิบัติต่างๆ ไปให้ใครทำคะ ไปให้หน่วยรองใช่ไหม เป็นผู้ปฏิบัตินะ ต่อไปพอเข้าในเรื่องของการบรรยายสรุปแล้ว หัวข้อของการบรรยายสรุปทางทหารนะ จะมีอยู่กี่อย่าง จะมีอยู่สี่ประการ สี่อย่าง สี่ประเด็นใช่ไหมคะ ก็มีอะไรบ้างนะ การบรรยายสรุปข่าวสาร การบรรยายสรุปภารกิจ การบรรยายสรุปข้อตกลงใจ การบรรยายสรุปของฝ่ายอำนวยการ อันนี้ก็ไปทบทวนนะคะ มีอยู่สี่อย่าง สี่ประเภทนะคะ มาถึงเรื่องของบุคลิกลักษณะของนักบรรยายสรุปที่ดีนะ ควรจะเป็นยังไงคะ เออ ลองไปทบทวนดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง การบรรยายสรุป ในเรื่องใดในข้อใดที่จะต้องแจ้งประธานทราบล่วงหน้าหรือถ้ามีเอกสาร นะมีข้อพิจารณาต่างๆเนี่ยต้องให้ท่านทราบล่วงหน้าเออจะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องใดที่สำคัญที่สุดนะคะที่จะต้องแจ้งให้ผู้บังคับบัญชาหรือว่าประธานทราบเนาะการบรรยายสรุปมีสี่อย่างใช่ไหมอ่ะลองพิจารณา บรรยายสรุปข่าวสารต้องทราบล่วงหน้าไหมต้องคิดร่วมต้องพิจารณาร่วมไหมอาจจะไม่ต้องใช่ไหมบรรยายสรุปภารกิจอ่ะก็เหมือนแจ้งให้ทราบว่าเรามีภารกิจอะไร นะการบรรยายสรุปอะไรคะ เออ สรุปการบรรยายสรุปข้อตกลงใจล่ะเอออันนี้ต้องทราบก่อนไหมต้องมีข้อมูลก่อนไหมเพื่อพิจารณาเพื่อ ให้ข้อตกลงใจใช่ไหมคะที่ผู้บังคับบัญชาควรทราบ นะ ต่อไปค่ะการบรรยายสรุป ในส่วนของทางยุทธการเออเพื่อเพิ่มเติมในรายละเอียดของคำสั่งจะใช้การบรรยายสรุปแบบไหน นะคะก็มีอยู่สี่แบบสี่ประเภทใช่ไหมอันไหนเฮ้ยคำสั่งยุทธการเนี่ย ใช้การสรุปแบบไหนล่ะสี่ประเภทที่นทน.ต้องพิจารณาดูเนาะว่าจะเป็นแบบใดนะคะ นะแล้วก็ในเรื่องของการตรวจสอบโครงร่างในการบรรยายสรุปก่อนที่เรามี จะทำการบรรยายสรุปเนี่ยมันมีกี่หัวข้อมีอะไรบ้าง ลองไปทบทวนดูนะ ขั้นตอนต่างๆอะค่ะ แล้วก็มาในขั้นของการวิเคราะห์สถานภาพ เราต้องวิเคราะห์อะไรบ้างผู้ฟังใช่ไหมเราก็ต้องวิเคราะห์ผู้ฟังระยะเวลาล่ะต้องวิเคราะห์ไหมนะคะเออเรื่องอุปกรณ์ทัศนุปกรณ์ต่างๆต้องมีการดูมีการเตรียมความพร้อมเออที่เราจะบรรยายสรุปเนี่ยมีความพร้อมแค่ไหนมีอุปกรณ์ไหม นะคะเออ นะ ผู้ฟังล่ะเราให้ความสำคัญเขาอย่างไรเราต้องรู้ว่าเขาเป็นใครใช่ไหม จะต้องไปให้ความสำคัญให้ความสนใจ อะไรเป็นพิเศษยังไงหรือเปล่าเออก็ลองดูเนาะ ในการบรรยายสรุปทางทหารหรือว่าการบรรยายสรุปการพูดการกล่าวทั่วไป นะคะแนวทางการปฏิบัติมีอะไรบ้างนะคะ เออ พวกนี้เนาะต้องมีการใช้ลักษณะ สี่ดี ใช่ไหมคะสี่ประการเออการกล่าวนำการสรุปจะต้องเป็นยังไง นะคะการบรรยายสรุปเนี่ยต้องเป็นต้องตรงไปตามหัวข้อที่กำหนดใช่ไหมอืมมีการยกตัวอย่างเพื่อให้ผู้ฟังทำความเข้าใจได้มากยิ่งขึ้นอันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญเนาะอ่านโจทย์ดีๆนะเวลามีข้อสอบมานะคะ แล้วก็ในเรื่องของลักษณะซีดีไปทวนมานะคะว่ามีอะไรบ้างน้ำเสียงเนื้อหาลีลาท่าทางอักขระใช่ไหมอืม นะ การบรรยายสรุปต่างๆนะคะ อารมณ์ขัน อ่ะ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สามารถดีได้นะคะ ท่าทางเป็นไงคะ ความสง่าผ่าเผย เออ ลักษณะความเป็นทหาร น้ำเสียงล่ะ น้ำเสียงเป็นยังไง มีเสียงหนักเสียงเบาได้ใช่ไหมคะ อันนี้เนาะ ไปทบทวนมาอีกทีนึง แล้วก็ฝึกลองทำนะ ในงานมอบในคลิปที่อาจารย์มอบให้ ให้ส่งที่เป็นวิดีโอคลิปนะคะ ความยาวไม่เกิน สอง นาทีนะ ให้นทน.ฝึกนะ ในงานมอบที่เป็นวิดีโอคลิปนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะนั่งดูอีกทีนะ ส่วนขั้นตอนนะ ในการบรรยายสรุปขั้นแผนการเตรียมการ เออ ตามลำดับขั้นน่ะ ต้องเตรียมอะไรก่อนหลังนะคะ วิเคราะห์อะไรยังไง ไปดูมานะคะ ว่ามีกี่ขั้นตอน แล้วทำอะไรก่อนอะไรหลังนะ การตรวจสอบการพูดดี เนื้อหาที่ดีเนี่ยควรเป็นอย่างไร อืม นะ ก่อนที่จะบรรยายสรุป หรือก่อนที่จะพูด ก่อนที่จะกล่าวอะไรก็ตามนะคะ การมีเนื้อหาที่ดี เออ เนื้อหาสาระเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ไปทบทวนมานะคะ รูปแบบของเนื้อหาการบรรยายสรุป อ่า มีรูปแบบอย่างไรนะคะ การยกตัวอย่างประกอบก็เป็นส่วนสำคัญเนาะ ต้องเตรียมตัวในการตอบคำถามไหม อ่า อันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะต้องเตรียมนะคะ คาดการณ์ว่า เอ้ย เขาจะสงสัยในเรื่องใดหรือเรื่องใดเป็นเรื่องที่เข้าใจไม่ง่ายนัก อ่า เราอาจจะมีการเพิ่มเติมหรืออาจจะมีคำถามเกิดขึ้นนะ สรุปจบล่ะให้จับใจนะ เกริ่นนำเป็นไงคะ ให้น่าสนใจนะ การเรียงลำดับเนื้อเรื่องเรียงจากแบบไหน เออ เนื้อหาที่น่าสนใจน้อยกว่าไปถึงเนื้อหาที่มีความน่าสนใจมากกว่าไหม หรือเนื้อหาเบาๆก่อน แล้วค่อยไปหนักทีหลัง ลักษณะนี้เน้นดึงความสนใจให้อยู่ช่วงท้ายๆการบรรยายสรุปหรือการกล่าวต่างๆจะได้ไม่น่าเบื่อนะคะ ผู้ฟังจะได้ติดตามฟังอย่างตลอด และในการจบคำบรรยายสรุปล่ะคะ เออ นะคะ ต้องมีอะไรบ้างนะ ต้องเน้นย้ำความเข้าใจไหม ต้องทำบันทึกข้อตกลงใจหรือไม่ ต้องแจ้งข่าวสารหน้าที่ต่อเจ้าหน้าที่หรือต่อหน่วยรองที่เกี่ยวข้องไหม ลักษณะนั้นนะคะ ข้อใดไม่ได้อยู่ในขั้นตอนการจบบรรยายสรุป ก็ลองดูนะคะ ลองดูอีกทีหนึ่งเนาะต่อไปค่ะ การวิเคราะห์ผู้ฟังหรือว่าผู้อ่าน การบรรยายสรุปเนี่ยอาจจะได้เป็นได้ทั้งการพูดแล้วก็การเขียนใช่ไหม เออ ว่าสนใจในเรื่องใดเป็นพิเศษเนาะ เลือกนำเสนอสิ่งที่ผู้อ่านหรือว่าผู้ฟังต้องการทราบ เป็นเทคนิคเฉพาะของการเขียนและการบรรยายสรุปของฝ่ายอำนวยการซึ่งตรงกับข้อใด อ่า การเลือกนำเสนอสิ่งที่ผู้ฟังหรือว่าผู้อ่านต้องการทราบ ก็ไปดูนะคะนะว่า การเลือกนำเสนอเนี่ยเป็นเทคนิคไปดูในเรื่องของเทคนิคเฉพาะการพูดแล้วก็การเขียนของฝ่ายอำนวยการ ว่าตรงไปตามเทคนิคข้อใดนะ อ่า ในเรื่องของการบรรยายสรุปก็ยังมีอีกนะ ในเรื่องของการนำเสนอค่ะ ว่ามีส่วนสำคัญในการนำเสนออย่างไรบ้าง นะคะ ต้องมีเอกสารประกอบหรือไม่ นะ ก็ควรจะมีใช่ไหมในเรื่องของการบรรยายสรุป ถ้า ต้องทำความเข้าใจเพิ่มเติมมากขึ้น นะคะ สิ่งที่ไม่จำเป็น สิ่งที่นอกเรื่อง ก็ไม่ต้องนำมาพูดมาก เพราะว่าอาจจะด้วยระยะเวลาที่จำกัดนะ สิ่งที่เน้นย้ำที่อาจารย์เน้นย้ำเคยบอกไปแล้วคือต้องตรงเวลา มีเวลาให้แค่ไหนไม่ควรเกินเวลานะคะ ดูระยะเวลาในการบรรยายสรุปการกล่าวต่างๆให้เหมาะสมนะ มาถึงเรื่องการกล่าวการพูดบ้างนะคะ การทักทายในที่ประชุม การเริ่มต้นในการทักทายที่ดีควรเป็นอย่างไร อืม อันนี้พูดไป หลายครั้งแล้ว ถ้าใครดูคลิปวิดีโอก็น่าจะพอจำได้นะคะ การเริ่มต้นที่ดี สร้างความแปลกใหม่นะคะ กระตุ้นตื่นเต้นไม่จำเจไม่ซ้ำซากนะ เรียกร้องดึงดูดให้ผู้ฟังมาสนใจเราอย่างเงี้ยค่ะ เออ ควรเริ่มต้นอย่างไร แล้วก็ไม่ควรใช้คำแบบไหน นะ การเริ่มต้นเข้าสู่เนื้อหาที่ดี อ่ะ เมื่อกี้การเกริ่นนำใช่ไหม การทักทายที่ประชุมแล้วพอเข้าสู่เนื้อหาเนี่ย ควรเข้าสู่เนื้อหาแบบไหน นะ เออ ลองไปทบทวนดูนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการกล่าวต้อนรับด้วย นะ อาจารย์สอน เรื่องการกล่าวต่างๆใช่ไหมคะ ที่จะนำไปใช้ได้ ถ้าเราต้องกล่าวต้อนรับนะคะ หลักสำคัญ ในการกล่าวต้อนรับอะคืออะไร นะ เปิดตัวมาต้องดีก่อนใช่ไหม อะไรที่พลาดไม่ได้ ไม่ควรพลาดในการกล่าวต้อนรับนะคะ มาถึงในเรื่องของ การ แนะนำวิทยากร หรือว่าแนะนำผู้บรรยายบ้าง เออ อะไรควรอะไรไม่ควร ไปทบทวนมานะคะ ในการกล่าวมอบตำแหน่งล่ะ นะ การกล่าวมอบตำแหน่งที่จะมอบตำแหน่งข้อใดถูกข้อใดไม่ถูก เขากล่าวเขาใช้วิธีการอะไรบ้างไปดูมานะคะ การสื่อความหมาย นะ ที่ฝ่ายอำนวยการจะต้องมีความรู้หรือจะต้องทำความเข้าใจนะคะ ในการนำความรู้นั้นมาใช้ นะ ให้เป็นฝ่ายอำนวยการ อย่างมืออาชีพ อา อาจารย์ไปแล้วมีอยู่สามข้อใช่ไหม จำได้ไหมคะ สไลด์แรกๆเลย ก็คือมีการคิดแบบเสนาธิการ คิดแล้วอะไรต่อ มีการ พูด อย่างเสนาธิการ จากนั้นคุณต้อง เขียนได้อย่างเสนาธิการ การคิดการพูดการเขียนนั่นเองนะคะ อันนี้ที่จะต้อง ทำให้มีคุณภาพนะ เหมาะสมสำหรับการเป็นฝ่ายอำนวยการ หรือว่าเรียนในเนื้อหาของการบรรยายสรุปการกล่าวต่างๆมาแล้วนะคะ อยากให้ทำได้ทุกคน นะ อ่า และ คำขึ้นต้นในการกล่าวในสถานการณ์ต่างๆ ไปดูนะคะ โอกาสใดควรใช้แบบไหน ถ้าไปในงานมงคลสมรสอย่างเงี้ยค่ะ เออ การพูดขึ้นต้น นะ การกล่าวกรณีถ้าเป็นพิธีกร อ่า ได้เป็นพิธีกรในงานมงคลสมรสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะ คำพูดใดเหมาะสม คำพูดใดไม่เหมาะสม นะ และสิ่งใดที่ไม่ควรพูด นะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานประชุมสัมมนาต่างๆก็ตาม การเป็นวิทยากรก็ตาม อะไรควรพูด อะไรไม่ควรพูด นะ การกล่าวในการมอบตำแหน่ง ในการรับตำแหน่ง นะคะ ข้อพิจารณาที่จะใช้ในการกล่าวเนี่ย มีอะไรบ้าง อ่ะ ลีลาท่าทาง ข้อพึงระลึกในการพูด ในการกล่าวในโอกาสต่างๆ นะคะ ต้องมีลักษณะแบบไหน อืม ควรกล่าวแบบไหนนะคะ นี่เราได้หลายข้อแล้วนะ จริงๆคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่ เรียกว่าแนะ แนะแนวข้อสอบ ถ้าใครมาดูเนี่ย อ่า แล้วก็ไปเปิดดูตามที่อาจารย์บอกนะคะ คิดว่าน่าจะทำข้อสอบได้นะ แล้วก็ในเรื่องของการกล่าวบรรยายสรุปเนี่ยนะคะ เออ ไปดูมานะ เรารู้ว่ามีกี่แบบแล้วใช่ไหมคะ มีกี่แบบคะสรุป การกล่าวบรรยายสรุปทางทหารมีสี่แบบนะ เอ่อ แต่ละแบบเนี่ยมีวัตถุประสงค์อะไร นะคะ อยากให้นายทหารนักเรียนเนี่ยเข้าใจด้วย นะ อ่ะ คิดว่าคงน่าจะเพียงพอแล้วล่ะ ใครดูคลิปที่อาจารย์แนะนำนะคะ ทั้งหมดเลย คลิปนี้เป็นคลิปที่สี่เนาะ ตั้งแต่ introduction อ่ะ แล้วก็เข้าสู่เนื้อหา อี พี หนึ่ง อี พี สอง จนถึงคลิปนี้คลิปสุดท้ายเป็นการสรุป นะ เนื้อหาที่สำคัญสำคัญ แล้วก็เน้นย้ำนะคะ การเอาไปทำข้อสอบอีกครั้งหนึ่ง ถ้าใครดูคลิปนี้จบเนี่ย ทำข้อสอบผ่านแน่นอนค่ะ ขอให้นายทหารนักเรียนทุกท่านโชคดีในการสอบด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันอีกครั้งหนึ่งตอนเรียนนะคะ วิชาของฝ่ายอำนวยการนี่แหละในงานด้านกิจการพลเรือนค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ